ไปดูทางน้ำยมกันบ้างค่ะ ซึ่งขณะนี้ก็ล้นตลิ่งเข้าท่วมในพื้นที่ลุ่มต่ำและบริเวณริมตลิ่งแม่น้ำยมในเขตอำเภอเมืองแพร่ ในช่วงบ่ายวันนี้จังหวัดแพร่โดยเฉพาะพื้นที่ลุ่มต่ำริมตลิ่งแม่น้ำยม ปริมาณน้ำยมที่จุดวัดระดับน้ำ Y1C บ้านน้ำโค้ง ตำบลป่าแมด อำเภอเมืองแพร่ เวลา 12 นาฬิกาค่ะ ระดับน้ำยมที่ 8.53 เมตร และล้นตลิ่ง โดยเฉพาะที่ลุ่มต่ำและริมแม่น้ำยมค่ะ ถูกน้ำท่วมแล้ว เช่น บ้านใหม่หัวดง หมู่ 4 ตำบลทุ่งกวาว อำเภอเมืองแพร่ อย่างไรก็ตามค่ะ ทางจังหวัดแพร่ก็ได้มีการแจ้งเตือนประชาชนล่วงหน้าไปเมื่อวานนี้ ให้ผู้อาศัยอยู่ในพื้นที่ริมแม่น้ำยมค่ะ ได้ยกของขึ้นที่สูง ดูแลกลุ่มเปราะบาง เช่น ผู้สูงอายุ ผู้ป่วยติดเตียง และติดตามข่าวสารจากทางราชการในพื้นที่อย่างใกล้ชิด และบ่ายวันนี้ค่ะ ยังมีการแจ้งเตือนผ่านระบบของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยอีกด้วย
ทั้งนี้ค่ะจังหวัดแพร่โดยนายสมชัยเลิศประสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ได้เปิดศูนย์บัญชาการเหตุการณ์อุทกภัยน้ำป่าไหลหลากและดินโคลนถล่มห้องประชุมศูนย์บริหารจัดการน้ำจังหวัดแพร่องค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่เพื่อบริหารจัดการการประสานการป้องกันและการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยสำหรับระดับน้ำในแม่น้ำยมจากสถานีห้วยสักค่ะเวลา 12 นาฬิกาในวันนี้วัดได้ 10 เมตร 89 เซนติเมตรก็มีแนวโน้มลดลงนั่นเองค่ะ คุณผู้ชมคะช่วง